ใส่มันแน่แหละเกิบก็ได้
เหยียบตะปูได้ลูกเอ้ย
อ่าเพราะว่าเฮือนเห็ด
ตอปอไหน
เฮือน
พอเหยียบตอปอ
เฮือนเห็ดใหม่นี่มันมัน อันตรายมันจักได้จะปอกจะปูอย่าอมมันท้อฮะเดียด ใส่แน่แหละ
เป็นเป็นของ
ฮะ แน่ นี่นี่นี่เกิบนี่บ่แม่นบ่เกิบ
เกือบนอก
เกิบไผซะ ฮะ บ่แม่นเกิบเจ้ามาเบิ่งมาเบิ่งคันบ่แม่นเกิบเจ้านี่
แต่
มาเบิ่งดู
ในห้องหมักค่ะ
อ่าเว้าไปได้เลย ใช่ผ้า บ่แม่นเกิบเฮาว่าซั่นละวันนี้นะพี่น้องเอ้ยเกิบไผซะบ่แม่นเกิบเฮา ตักใส่รถนะ สองส่วนบ่
เออนั่นแหละบ่
ชอบเพิ่นเลย
เดี๋ยวจะต้องไปซุปบ่
อ่า
ใช้สบายเนาะ
อ่าให้เรานอนใช้
แล้วก็นอนห้องบุญทวี
ให้เรานอนพรมทวี
เลย
เจ้ามานอนนำบ่าวบ่
ห้องกระยานพี
เจ้าก็ย่านผี โอ้ บัดตอนอยู่ผู้เดียวตะกี้เด้ซะ ฮะลืมแล้วบ่ ลืมแล้วเคยอยู่ผู้เดียวฮะ บ่ย่านบ่ตะกี้
บ่ยะ
อ่านวันนี้คือย่าน
ยะ
เอ้า หมู่มาอยู่น้ำลายเลยญาติบ่ ให้เรานอนนำอยู่บ่อมไปป้าบ่แรง
ให้นอน เขานอนควงได้ค่ะ
นอนควง ฉันเลยนอนห้องเดียวกันสี่คนเลยบ่ หาทั้งบุญทวีได้เหรอเนาะ นอนได้บ่หาคนของเจ้า
ได้อยู่
ฮะ
ได้อยู่ค่ะว่านอนควง
ได้อยู่คำนอนควง เจ้าผู้เดียวก็นอนควงแล้วเหรอวะ
เขานอน
ขี่ข้อไป เด้หมุนขี่ข้อครับ
เป็นอันนี้วะ
อ่ะ
ชุกแล้วบ่นี่ฮะ
ใช่แล้วเมื่อแล้วบ่
ไปก่อนไปก่อน
เอ อโดยโดยโดย
อะไรก็มันอะไรก่อน
ไปไปต่อบ่
แม่ว่าสิกลับเข้าไปบ้านอะไรข้างกับบ้านหลวงคุณมาเลย
โอ้โดยโดย โอเคโอเคสันนี้ก็ไปกันแล้วจังหน่อยกันเนาะ อ่าไปเดินทางปลอดภัยซะเนาะ
โดยโดย
โดยโดยไปไปเนาะ มานั่งเลย
คือน้องจะพาเป็นแบบนี้แล้วเนาะ
โดย
เอาไปรีบว่ะ
และอุ่นใจเนี่ยแหละบัดนี้ มึงยังเป็นห่วงแล้ว
แล้วถูกแล้วติดการคนนั้นโอ้โอเคแล้ว
โดยติดกระหลอกกระโลอีก
เออ
ทาสีอีก
โอ้ยพ่อนี่
แมนทาสีอีก ครบชุด
คือว่า ไปมาแล้วไปเลยนะเนาะ
โดยประมาณนั้น
ครบสุดเลย
โดย
เอาดีใจน้ำน้องเพื่อน
แมน ไปใช่เดินทางปลอดภัย
โดยโดยโดยไปก่อนไปก่อน
โดยโดย เอาพี่น้องมาต่อเบิ่งทางงานเฮาเนาะอ๋อทางผู้สร้างผู้นอดใส่แล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะก่อนอื่นเบิดกล่าวทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขูสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะเบิดสุหมองสุบอน อ่ากับพบพ่อกันนี่คือเก่าเช่นเคยเนาะกับน้องพัดไซ นี่คือเก่าพี่น้องเอ้ยการยังอยู่เฮือนของน้องสายฟ้าพี่น้องเอ้ย พอดีว่ากำลังสิ หากระพานกินข้าวกินน้ำแล้วเนาะพี่น้องสมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง เฮือนน้องสายฟ้าเนาะ แล้วก็สิได้เดินทาง ไปผู้แหละบัดนี้พี่น้องไปเบิ่งคิดใหม่พุ่นแหละ ทางเฮือนน้องกองน้องกิ๊กเฮาผู้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า เฮือนน้องสายฟ้าเพิ่นก็ เฮาก็อาจจะบ่ได้อยู่ทุกมื้อพี่น้องเนาะบางมื้อ บางมื้อก็อยู่จนค่ำบางมื้อก็บ่ได้อยู่จนค่ำคือมื้อนี้ก็สิ คือสิบ่ได้อยู่ค่ำดอกพี่น้องเนาะก็สิได้ไป อ่าทางบ้านน้องกอกน้องกิ๊กบ้านสีไอ้น้องกำพร้าพุ่นแหละพี่น้องเนาะ ที่ว่าไอ้รีเพิ่นทายอยู่ตอนนี้นะพี่น้องเนาะ เออ เบิ่งต่อ อ่าโธ่ ใช่นี่ป้าโธ่ ผ่อนตลอดเลยบ่ อ่า
อ่า
คักแล้วแบบนี้เนาะ
ก็เพิ่นไปชกปูนก็ไปซอยเพิ่นก่อน
เออ ผ่อนไว้ตลอดพี่น้องบ่ปวดแขนบ่
ปวดอยู่นะคอยเฮ็ดไปแหละ
อ่า
เมื่อยแล้วก็พักก่อน
โดย ง่ายๆเนาะ อืมทานกินข้าวกินน้ำเบิดแล้วบ่
กินแล้ว
เออเรียบร้อยเนาะ
อืม
อ่าอ่า ยอมพี่น้องเนาะห่อนทรายเพื่อสิได้รอหนึ่งน้องบัดไซห่อนมื้อน่ะ คนเดียวจับห่อนแบบนั้นนี่แหละ บ่ได้ห่อนซองสวดพี่น้องเอ้ย ผ่านห่อนสองคนยังเงินจะให้
มาให้มือนะหัน ไปเห็นเจ้าห่อนชายอยู่เขือสิได้หลายแล้วว่ะ
อ่า
มา
ออกออกมาบ่ได้ บ่ได้ห่อนรอหนึ่ง
โอ้ยห่อน มันจะใครแล้วว่ะ
อ่า เช็ดเช็ดเช็ดขี่ไปยังละเอียดตะปอกตะปูนะ ก็ห้ามเกิบเจ้าไปใส่สายฟ้า
เนาะ
เกิบเจ้าไปใส่ คือบ่ใส่เกิบมา เอฟ ซี เพิ่นเองให้ซุ่มให้อยู่
โอ้ย
เวลาซุ่มให้บ่บอกเจ้าอัน ให้ใส่เกิบว่ะ
อืม
เกือบจับกันได้คู่แล้ว
เออเกิบมาเมื่อจะซื้อให้แล้วพี่ดอกไอ้เกิบมาจักสิว่าได้ซุเฮาก็เนาะ ฮะ
ทำงานไปเอาแล้วก็ เอาละ
เอาแล้ว
เออจ้า
ได้
กูจะไปหุ่นหาไปเอาละ
คุณไปเอาอ่ะ
โอ้ย
ใส่มันแน่แหละเกิบก็ได้
เหยียบตะปูได้ลูกเอ้ย
เออเพราะเฮือนเห็ด
ตอปออะไร
เฮือน
พอเหยียบตอปอ
เฮือนเห็ดใหม่นี่มัน อันตรายมันจักได้จะปอกจะปูอย่าอมมันท้อฮะเดียด ใส่แน่แหละ
เป็นเป็นของ
ฮะ
เป็นของ
เออ
ตัววิ่งเป็นเป็นพ่อ
นี่นี่นี่เกิบนี่บ่แม่นบ่เกิบ
เกือบนอก
เกิบไผซะ
เกือบ
ฮะ บ่แม่นเกิบเจ้ามาเบิ่งมาเบิ่งคันบ่แม่นเกิบเจ้านี่
แต่
มาเบิ่งดู
แต่ห้องมาค่ะ
อ่าเว้าไปได้เลย ใช่ป้า บ่แม่นเกิบเฮาว่าซั่นละวันนี้นะพี่น้องเอ้ยเกิบไผซะบ่แม่นเกิบเฮา เฮาบ่มักใส่บ่แล้วโอ้ยเนาะ อ้ายก็บ่จักสิเว้านำเจ้าได้ซะบอกบ่ฟังเลยกะ เข้าไป จะมีกะไปตึกเบ็ดบ่แต่เช้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยยังบ่เห็นเลยเนาะ เบิดมือบ่จักมื้อนี้ มาหอนทราย มาจักช่องมือสามมือนี่เบิดมาจักทรายกองนี่เนาะ <laughs> เออ
เฮ้ได้ได้เรืออะไร
อ่า ก็สิเบิดครึ่งหนึ่งเลยเนาะ
ทรายเปียกมันหอนยาก
อ่า ห่อนแบบนี้กับห่อนใส่น้ำตัวได้สบายเพอชุก
โยกมีน้ำพอใช้น้ำหมดแล้ว
ในหนัง
ใส่ใส่น้ำสบายกว่าบ่
แม่น
เลย
ไว้
อืม
ใส่เวลาเพิ่ม
อ่า ก็สิง่ายกว่าอีกติ
โอ้ย
คือคือคือบ่เฮ็ดแบบเก่าซะ
ฮะ
คือบ่เฮ็ดแบบเก่า
เห็นอะไร
ขี้คร้านสูบน้ำบ่
เห็นอะไรเห็นซอนใช้น้ำฮะ
แม่น
เออได้อยู่นะนะ
เมื่อเมื่อยสูบน้ำบ่
อ๋อสูบน้ำให้เมื่อยก็หอนทราย
อ่า
มันพืช น้ำ
อืม
เมื่อไหร่เพิ่นจะเป็นไข่เลย
อ่า
บอกผัวมันน่ะ
เมื่อห่อนผู้เดียวหั่นติ
ตั้งมาคนจัดชื่อ
อ่า
ยืนอยู่หั่นเลยเอ้า
ไข่กดเอาบ่
เป็นบางอย่างเอิ้นมาแล้วเว้ยมาแล้ว
อืม
จากนั้นแหละ
ไผอะนะ เอฟ ซี บ่
เนี่ย
เอฟ ซี อีกเลย เอฟ ซี จะบ่ใส่ผ้า <laughs> พาพี่เอาพี่
นี่เป็นลายนะใส่ผ้า
อ่า
พี่น่ะ
หน่อยหา เอฟ ซี แล้วให้พอก็ได้มาช่วยเยี่ย
ห่อนคนเดียวกับสองคน ก็ได้เมื่อย
สองคนมันก็ว่าอันนั้นปานใด
<laughs> คือว่านิวเราว่าห่อนผู้เดียวสบายกว่าเราอ่ะ
เนาะ
ไป
<laughs> บ่นิว
โอ้
เขาเมื่อยแขนไว้ตัวนั้น
เอา อ่าปวดเนาะ
แต่นี่หันแค่นี้นี่
ฉันคอยก็ไปได้สองคนแล้วว่ะ
<laughs>
บอกบอกเมียเฮ้ย
เพิ่นห่อนเมื่อยได้เพิ่นห่อนผู้เดียวแล้วว่าโอ้ยแบบนี้สบายกว่าเพิ่นว่าผู้เดียวสบายว่ะ
ปวดแขนไว้
มาแล้วเพิ่นว่าบ่เกินสองส่วนแล้วโอ้ยเมื่อยเนาะว่ะ <laughs> เออ
มันจำนวนหลายเนาะ
อ่า
เห็นยังก็มาแพ้หมูได้เว้ย ได้ให้แล้วอ่ะ
คน เห็นยังก็เบอร์สามเห็ดหลายคนเนาะบ่คักสามเห็ดหลายคน สั้นเพิ่นเชิญว่าซอยกัน ซอยกันแล้วแล้วไว้เพิ่นว่า มันก็บ่เมื่อยปานใด
ใช่นะมันมีจังเม็ดน้อยๆมันยังเรียกเฮือนได้จะทันแล้ว
อ่าให้สภาพเอาพี่ มามาตักกันให้เพิ่นดูนี่มาซอยเพิ่นส่วนนี่ไว้ กินนี่คือว่าเห็นใหญ่กะโลแล้วบ่
เออง่ายเลยต่อห้อง
ง่ายกัน
เออ
เดี๋ยวเขา
อ่าแล้วพานี่แล้วเข้าในแล้วติ
แม่ มาแล้วก็เข้าขึ้นไปเพื่อที่แห้งเนี่ย
อ่า
หมอนอกนี่มันหนา เขาไปขึ้นไปก็
เออ
มีดอกแดง
ไข่ดอกบัดนี้คนทรายกับนี่แต่ตักเอาโลดเนาะผสมโลด สิไวกว่าพี่น้อง แต่กี้ยังว่าเอ้ยสุกเราเมื่อยได้เนาะผู้เดียวเราเฮ้ย
นอนขึ้นกับบัวเฮ้ยเฮ้ยจนบ่เฮ้ยมาแล้วเมื่อย
ป้า อ่าสะกิดกันจนบ่นั่นติ
ม้อยแล้ว บ่แล้ว
บ่ติงเลย
นั่นน่ะ
นี่เราทิ้งเขาต่อได้แล้วตอนนี้
เออ นี่เตรียมตักทรายให้เพิ่นน่ะ
แม่นเอาอื่นดอกให้ลูกมาเข้ามานั่งแล้ว
อ่า
ลืม ได้ก็นอนก่อนค่อย คือว่าผมแล้วผมจะกินรุ่นเขาแรกอยู่แล้ว
อ่า
นี่ขัดบัวแล้วมันนี่
นะ
ย่างขัดบัวแล้ว
แบะ อ่าเออน้องสายฟ้าก็ถือว่าเพิ่นสร้าง เรื่อยๆพี่น้อง ตักใส่รถนะ สองส่วนบ่
เออนั่นแหละบ่
ชอบเพิ่นเลย
เดี๋ยวแต่น้ำแม่ซุปบ่
อ่า
นี่ก็แม่คือกันแล้วแม่ป้า
อ่า
เอา
ใช้ไปได้น่ะ ใช้ส่วนสองส่วนหนึ่ง
แดด
โอ้
โอ้ย
มาขี่มาขี่รถถีบเดี๋ยวบ่แดด เออ
แค่มันไปไว
มาบอลนาทีไปอีกแล้วสายปากเอ้ย
แดดเด้
เออ แค่ว่าหยอกเจ้าซื้อดอก นั่นเลยซอยแม่ป้าก็แม่ซุกเจ้า
ตอนแรกนอนกับแม่ป้าเนาะ
อืม นั่น
บ่ได้ป้าบ่ได้เลยแม่ซุป
นอนกับแม่ป้าเป็นยัง
อ่าคุณนอนน้ำลาวบ่
มันจะไม่ชุบ
มันจะแม่ซุก เออ แม่ป้าก็ย่านผี เรายังบ่เคยนอนนั่น เพื่อนเจ้าจักเถื่อ
บ่ย่าน
แม่ป้าใช้น้องใช้สบายนี่เนาะ
เออให้เรานอนไส
แล้วก็นอนห้องบุญทวี
ให้เรานอนพรมทวี
เลย
เจ้ามานอนน้ำลาวบ่
ห้องก็ย่านผี
เจ้าก็ย่านผี โอ้ บัดตอนอยู่ผู้เดียวตะกี้เด้สะ ฮะลืมแล้วบ่ ลืมแล้วเคยอยู่ผู้เดียวฮะ บ่ย่านบ่ตะกี้
บ่ย่าน
อ่านวันนี้คือย่าน
ย่าน
เอ้า หมู่มาอยู่น้ำลายเลยญาติบ่ ให้เรานอนน้ำอยู่บ่อมไปป้าบ่เลย
ให้นอน เขานอนควงได้ค่ะ
นอนควง ท่านเลยนอนห้องเดียวกันสี่คนเลยบ่ หาทั้งบุญทวีได้เหรอเนาะ นอนได้บ่หาคนของเจ้า
ได้อยู่
ฮะ
ได้อยู่ค่ะว่านอนควง
ได้อยู่คำนอนควงเจ้าผู้เดียวก็นอนควงแล้วเหรอวะ
เขานอน
ขี่คอกัน
<laughs>
เด้อมุนขี่คอกัน
อ่า เออโหดแท้แม่นรีบ่ โอ้ยโอ้ย
นอนควง
อ่านางก็ได้คือบ่คัก
เขานั่งเขาเริ่มนั่งมาคิด
มาจะมาโอ้โหมุนตะแกแล้ว
อ่า
เหลี่ยมเช้าไปเหลี่ยมพวกนี้หัวมัน ลุกไปนอนทุกที่
มื้อแลงนอนกับแม่ป้าเด้อ คือว่าให้บุญทวีบ่
บุญทวีเขาก็ยังบ่ฮู้เฮ้ยก็นอนอยู่ตู้คงเดือกอ่ะ เขาก็
เออ
เฮ้ยเอา
เราบ่ได้เมื่อได้หาเราสินอนนำเจ้าเลยได้มื้อแลง
เดือนเจ้าหมดแล้วหมดแล้วเรืออะไร
อ่า
ค่อยๆ
อ่า
แม่เจ้าผู้เดียวเรา
แกนี่บีบบ่ได้ตะเร็ว
ฮะ
แกรถบีบบ่ได้
เฮ้บีบบ่ได้ เท่เลย อืม
ให้เราเห็นแล้วเมื่อเห็นเฮือนพอช้างแล้วบัด
อ่า
ไปเหี่ยวน้ำซอยไม่ชุกเด้อ
อืม
ปรากฏผาได้เขาข้างในแล้วบัด
เมื่อยเนาะพี่น้องเนาะเบิดปีนี่เฮาว่าเบิดปีหน้าพู้นแหละจังสิได้เย็นหนีเตือนใส่ผ้านี่
บ่ให้หนี้
<laughs> ไว้นี้บ่
เฮาก็เมื่อ
เจ้าก็สิเมื่อ ไปห้ามน้ำไว้นี่เด้อบ่แล้วเด้อ เจ้ามือแล้วบ่ได้อาบน้ำ
อาบได้มื้อคืนนี่
แม่นบ่ เอฟ ซี เพิ่นคือเม่นมาว่าจับสายฟ้าอาบน้ำในน้องบัดไซบ่ เอ้
หนาวเฮามันย้านได้บัดนี้นะ
หนาวและย่าน
บ่ย้าน
บ่ย่านหนาวก็บ่ย่านบ่
บ่ย้านแล้ว
อืม อืม
หกโมงก็อาบเฮา
หกโมงก็อาบ
เขาเขาอยากอาบนะ
อ่าคันบ่อยากอาบแล้วก็บ่อาบติ
หกมื้อก็อาบทุกมื้อ
เออ
คันมันคันมันเย็นถ้ามื้อนะเฮาสิ มื้อซื่อนี้ ว่าแล้วมื้อซื่อ มื้อซื่อบอกน้ำหนาวเฮาจึงสั่นออกมาแต่
อ่า
เฮายังอาบเอง
อ่าใช้เบรกคือเบรกบ่ได้เลยบ่บัดนี้เบรกได้อยู่บ่
บ่ได้บ่เรือ
ฮะ
คันคันที่ไปไว้ผู้ที่เฮาผู้ที่เฮาหัวโซบตีลังกา
เบรกได้หรือบ่เบรกหน้าก็
เบรกลังก็เบรกได้แหละ
เออให้แปลงให้
บ่แก้วเราเข่งเบรกคือ
ป๊อคือเข่งแห้งแท้ อืมไปเคลียร์ทีมดิซะไปห้ามน้ำแบบนายไว้เด้อ
จัก เอาไปนะ
ไปใช้ เออนั่งอยู่ก็นั่งซะ ไปก็นั่งอยู่
เอาแบบแหละ
นี่เป็นอย่างเนาะถือว่า ตอนนี้เกือบสามโมงเลยพี่น้องเนาะสามสี่โมง อ่าตัวนี้มันหนาเนาะเราอะมันเยอะอยากซ่าเนี่ยพี่น้องข้างนอก
แล้ว
อ่าไอ้ก็สิออกปะกันแล้วจังหน่อย
ว่าให้ออก
อืม
ออกห้องก็มาเจ้า
ไหน
มันนำไปใช่
เห็นไหมเนี่ย
<laughs> เออหนาอีหลีเนาะ
อ่า ปั่นได้แล้วก็คือประโยชน์
อ่า ถือว่าทางนี้ สิบ่บ่ได้คนออกเบิดหรือบ่ซะทางสอกทางซีบ่ได้เอาออกบ่
คือสิได้อยู่ เอาเอานั่นจะคอยเอา
อืม เสียนบ่เสียนไปข้างนั้นบ่ <laughs> แต่เอาพานั่นแหละก็เสียนไปข้างนั้น
เดี๋ยว หอมนั่นแหละ
<laughs> เอาคือย่านไว้
บ่ได้หากำลังใส่
อ่า
มีกำลังเอาออกบ่เป็นหยัง
<laughs> คุณทวีก็บ่อยู่เนาะพอได้ยุกช่วยกันพี่น้องเอ้ยเป่าขอกบ่เข้านี่เก็บไปไว้ห้องมาแล้วก่อนบ่
เออห้องคุณพี่พุ่นนะ
อ่า เออ กระโหลกกระโหลกกับเพิ่นใหญ่มาไว้แล้วเนาะ สีควันบุหรี่เทา มันก็งามอยู่เรื่องงามกับพี่น้องเนาะแต่ว่ามันก็อยากนั้น อ่า มันแบบยังอยากด่างๆอยู่บางบอนซื่อพี่น้องเนาะมันยังบ่อยากออกคัก เออ โอเคอยู่ ผมก็ก็โลซะอีกนี่เอ้ยคักกันตัดกันเลยพี่น้องเนาะกับสี สีกะ กะโลนี่เนาะมาใส่คือว่าเป็นกะโลหมื่นบ่แม่นพี่น้องเนาะ กะโลของบ่แม่นและกะโลหมื่นบ่ บ่แม่นเนาะ
ธรรมดาเลย
ตัวธรรมดาเนาะ
สิหมื่นแท้บ่หมื่นหมื่นอยู่หมื่นน้อยๆแต่มันบ่หุ่นแห้ง
อ่า อ่า
ที่พืชอะไรกับบ่พืชนะพอดี
อ่า
ขนาดนะไปสบาย
โดย
เกิดถอดน้ำสมุดถอดตีนมันเปื้อนมันยังก็ถือโยเราซื้อมาเขาเขาก็เล็กน้อยเนี่ย
อ่า
เขาห้องเขายังเพื่อยันเสียพระแหละ
พละเนาะ อืม สายฟ้าแลบ
ไม่ใช่ว่า
อ่ะ
ผู้สาวหน่อยป้า
ฮะ
โอ้ยเจ้าของไปเสียมาก
เฮ็ดยังลูก
แม่ของเขาตอนนี้
โอ้โหเจ้าคือบ่ไปสร้างคนอื่นไปไปอยู่หรอก
อ่ะเนาะเนาะ
แม่เจ้าทำงานอยู่
อึ๊บ เออเธอ ฮะ ออกเลยบ่ เออไปไปไปซะ ไปอย่าแหละ พรุ่งนี้จบคลิปเลยนี่ ไปอยู่ อ่าบ้านบ้านน้องกิ๊กพูดเด้อ บ้านน้องกิ๊กบ่เออโดยโดยเจ้าก็สิออกไปพร้อมเราเลยบ่
ฮะ
ขี่จักรบ่เจ้า
แม่น ไปตามคนกันไปแล้วเดี๋ยวไปเมืองเจ้านะ
เอ อ โดยโดยไปคือกัน โดยโดยไป จบคลิปนี้ก็สิออกเลยแหละนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะเขาก็บ่ได้อยู่ค่ำ
อ๋อ อยู่ค่ำบ่ได้แล้วหนาวเด้
ไป ฮะ
อากาศมันเย็นช่วงนี้
แมน
ขับรถไกลบ่เย็นจ่อยๆเด้
ขี่จักรซ้ำติ
โอ้ย
<laughs> อ่าไปซะพี่น้องเนาะพี่แต่ว่าผู้แลไปเจอกันอยู่ อ่าน้องกิ๊กผู้แลบัดนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเวลาขอบบุญขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมคลิปน้องปัจจัยเนาะ อ่าส่งมาลำรวยพี่น้องเอ้ยลำลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี